อุ้ยเอาเอ้ย เอาความเนี่ยกูจะลงเขาอีกแล้วเรียบร้อยกูตายแน่นอน 100% ร้อยป่ะวะพระเจ้ายังคุ้มครองไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไม่ชนกูเลยอ่ะมึงสวนเลนทำไมเนี่ยสวัสดีนะครับวันนี้ผมมาอยู่กับเซิร์ฟ BlackWood นะครับ BlackWood หรือ BlackWood ก็ไม่รู้อ่ะเป็นเซิร์ฟเกี่ยวกับว่า roleplay ร้อยนะครับ เป็นบทบาทนะ ทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าจะมาเป็นแก๊งหรือว่ามันเป็นหน่วยงานก็ได้ตอนนี้เขารับหน่วยงานเพียบเลยนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ BlackWood ก็วันนี้ ก็ผมจะมาทำงานขุดแร่นะครับข้างหลังนี้ก็เป็นบ้านของผมเองนะครับ งานหรูวะ <laughs> หยอกหยอก ก็ผมจะไปทำงานขุดแร่นะครับว่ามันจะได้เงินสักกี่บาท ก็เดี๋ยวขับเลยนะครับ
Few moments later.
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเราทับ GPS มาได้เลยนะครับผมลืมบอก GPS แล้วก็เลือกลอซานโตนะครับแล้วก็งานและอาชีพครับ ก็งานขุดแร่เห็นไหม กดเลือกไปมันก็จะขึ้นสีแดงนะครับแล้วก็ขับมาตรงนี้ได้เลย เวลาลงรถนะครับก็ต้องล็อกรถด้วยนะ ดับรถ เสร็จแล้วเราก็ล็อกรถโอเค มาถึงนี่ปุ๊บใช่ไหม เราจะยังขุดไม่ได้นะครับ เนี่ยกด N ปุ๊บ ขุดไม่ได้นะครับ คือคุณต้องมีค้อนก่อนนะครับเห็นไหม hammer นะที่มันบอก ค้อนก็ไปซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์ทำงานครับก็จะอยู่แถวๆเด็กใหม่ GPS ไปได้เลย เนี่ยลอซานโตส งานและอาชีพเอ้ยไม่ใช่ สถานีทั่วไปนะครับ แล้วก็เนี่ย ไม่ใช่ อีเหี้ย แล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะครับ เนี่ย อุปกรณ์ทำงานเนี่ยขับไปได้เลย มันอยู่ใกล้ๆที่เกิดเด็กใหม่นั่นแหละ ก็พอมาถึงนี้เราก็กดใช้ค้อนใช่ไหมเราก็กด N ขุดไปเลย <laughs> ขุดยาวๆครับ เร็วๆนี้ผมว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะ ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านี่แหละ โทรศัพท์นี้แม่งเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ย คือพื้นที่มันน้อยนะครับโทรศัพท์เนี้ยแถมเวลาเล่นอะไรมันก็แหลกๆอ่ะ เล่นอะไรไม่ค่อยจะสะดวกหรอก ทำคลิปก็ยาก เวลาทำคลิปเนี่ยผมต้องไป ลบอย่างอื่นเยอะแยะเลยให้พื้นที่มันพอเว้ยถ้าผมจะทำคลิปแนวเนี้ยคลิปแนวแบบว่าแนวฟาร์มแบบเนี้ยเรื่อยๆคลิปมันยาวใช่ไหม ทีเนี้ย พื้นที่คลิปมันอ่ะมันก็จะเยอะเว้ย ทีเนี้ยไอ้แค่พื้นที่กูไม่พอแต่กูต้องไปลบอย่างอื่นเยอะแยะเลย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน ก็ขุดไปยาวๆเลยนะ ไปตอนผมขุดเสร็จแล้วกัน อ่ะผมขุดเสร็จแล้วกระเป๋าผมมัน เก็บหินไม่ได้แล้ว กระเป๋ามันมีน้ำหนักเยอะเกินเนี่ยผมก็ได้หินมา14ชิ้นนะครับ ก็เราไปที่ process กันเลย ไอ้เหี้ยลืมปลดล็อก process ก็เราก็ทำ GPS ได้เหมือนเดิมนะครับ ลอสซานโตสเนี่ย สถานีทั่วไปใช่ปะ ใช่ปะวะไม่ใช่มั้ง งานและอาชีพเหรอ นี่ไงแปรรูปสินค้านะครับ ก็ติ๊กไป 1,200 1,200 เมตร อุ้ยเอาเอ้ย เอาความไหมนะกูซวย เอ้ยยังได้ทุกคนโอ้โหนึกว่าจะได้เดินแล้วละ เอ้ย ก็ไปที่ process กันเลยนะครับ รถที่นี่มันโคตรกากเลยเนี่ยกูจะลงเขาอีกแล้วเรียบร้อยกูตายแน่นอน 100% 100ป่ะวะพระเจ้ายังคุ้มครองไอ้เหี้ย เอ้ยยังรอดทุกคนโธ่ แต่รถกูจะพังแล้วเนี่ยเปิดหน้านะเนี่ย โอ้ยมันติดอะไรอ่ะ ครับใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ BlackWood รีบๆมาเล่นนะครับรีบฟาร์มนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยมันเจริญแน่นอนครับรุ่งอ่ะตอนนี้คนเล่น52คนอ่ะ รีบฟาร์มครับ เอาให้ของมันเต็มอ่ะ ของเต็มตัว เราจะได้เปรียบผู้เล่นใหม่ เฮ้ยออกไม่ชนกูเลยอ่ะนี่สวนเลนทำไมเนี่ย เนี่ยสวนเลนอีกแล้วเอา ก็นี่นะครับมาถึงที่ process ตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป ก็เก็บรถได้เลยนะครับ เก็บรถตรงนี้ก็กด N นะครับ ต้องเก็บอ่ะไม่เก็บไม่ได้เดี๋ยวโดนขโมย นี่ครับมาถึงตรงนี้อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ มันเก็บไม่ได้อ่ะอ๋อมันคือหอยเว้ย ใช่ไหม ก็ process กันเลยนะครับ ยามมาถึงตรงนี้แปรรูปก้อนหินนะครับ ปั๊บ process น่าจะนานหน่อยนะครับ ก็ต้องรอยาวๆอ่ะ เนี่ย รอยาวๆครับก็คือตอน process เนี่ยผมอัดเยอะไม่ได้นะครับคลิปมันจะนานพื้นที่คลิปมันเยอะ ผม ไอ้เหี้ยเอาตรงๆเลยกูขี้เกียจตัด <laughs> โอเคครับผมก็ได้แปรรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ผมได้มาก็มีเนี่ยครับ อันนี้คืออะไรเพชรสีเขียวนะครับ ได้มา3ชิ้น แล้วก็เพชรสีเขียวอีก2ชิ้นก็เป็น5นะครับกูไม่รู้ว่ามันจะแยกกันทำเหี้ยอะไร แล้วก็อะไรเนี่ย ทองแดงนะครับ โอ้โหได้มา9ชิ้นอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ตลาดเลยนะครับ จะไปขายกัน ไป มันอยู่แถวๆนี้แหละ มันไม่ไกลหรอก นี่ครับ แล้วเราก็ขับรถออกมาตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็ตรงไปเลย แล้วเราก็จะเข้าวงเขียว วงเขียวน่าจะเป็น safe zone ครับ จุดรวมทุกอย่างเลยเนี่ย ทุกอย่างอยู่ที่นี่ เฮ้ย เอ้า โอ้โห ดูขับรถ ดูแม่งเดิน ชิลเลยเฮีย ชิลกายไปะเนี่ยมึงอะไม่สนใจรถ มาถึงนี่ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ ปึ๊บ นี่ครับ ราคาตลาด ลงรถเสร็จแล้วก็กด N ด้วยนะครับ ล็อกรถ มาถึงตรงนี้ราคาตลาดแล้วก็กด N นะครับ ราคาทองแดง 36 อัน เอ้ย ไม่ใช่ 36 บาท หรือว่าดอลลาร์ ที่นี่เขาเรียกดอลลาร์นะ เขาไม่เรียกบาทนะ มี 9 อันแล้วก็ขายไป ปึ๊บ ได้มา 300 แล้วก็แร่เพชรสีเขียวอีกใช่ไหม ได้มา 3 อัน เอ้ย เดี๋ยว ได้เพชรสีขาวมาด้วยเหรอ อ๋อ เพชรสีขาว 2 อัน ปึ๊บ โอเคนะครับ ทั้งหมดผมได้มาเท่าไหร่เนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโง่เลขซะด้วย 300 300 600 600 แล้วก็ 714 714 บวก 416 เท่าไหร่วะ 1,100 1,130 นะครับ ผมก็ อันนี้ผมขุดแป๊บเดียวเองนะ ได้ 1,130 ป่ะ ก็นี่แหละครับ เซิร์ฟ BlackWood มาเล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟ roleplay 100 เป็นแนวแก๊งๆ หรือว่าเป็นบทบาท แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเล่นเป็นบทบาทอะไรนะครับ ก็เจอกันได้ครับ ถ้าเจอผมทักทายได้นะเนี่ย ผมชื่อบารอนเซกา ไม่ใช่ ผมชื่อบารอนดาชีนะครับ เนี่ย ก็เจอกันครับ